ชาแนลก็มีครับ แบรนด์เนมหมดเลยนะฮะ อืมชาแนล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดยรรยงค์นะครับของสงขลานะฮะตลาดนี้เป็นตลาดมือสองที่ มีสิ่งทุกอย่างเลยนะครับใครที่อยากได้ของนำไปขายหรือว่านำไปใช้นะครับ พวกเสื้อผ้ามือสองหรือของใช้ ที่มาจากต่างประเทศอะไรแบบนี้ครับอยู่ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับแถวเขตแปดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เดินกันไปก่อนนะครับ อืม นี่ครับ รองเท้ากุชชี่ ในตลาดมือสองยังมีนะครับทุกคน ใครสนใจ อยากจะหาของแบรนด์เนมแต่ว่าเป็นของมือสองมากันได้นะฮะที่ตลาดยรรยงค์เลยนะครับทุกคน ไปไหนต่อล่ะครับ ทุกคน ยังมีของสิบบาทอยู่นะ ที่ตลาด อันนี้น่าจะเป็นโซนของผู้หญิงหมดเลยนะครับทุกคนโอ้อันนี้มาอยู่ที่โซนวินเทจนะครับ ส่วนมากจะเป็นของผู้ชายนะไอ นารูโตะก็มีครับ นี่แนวพวกวินเทจหมดเลยนะ ก็ที่ชอบแนวแต่งตัวแบบ art art หรือว่าวินเทจนะครับมานี่เลยนะ อืม แนวการ์ตูนอะไรแบบนี้ ต้องตรงนี้เลยนะ ชาแนลก็มีครับ แบรนด์เนมหมดเลยนะ อืมชาแนล แต่ว่ามันเก่าแล้วรอยแอกแล้วนี่ นี่มาร้านผู้หญิงนะ ไนกี้นะ ส่วนจะเป็นของผู้หญิงหมดเลยนะตรงนี้ เปลี่ยนเป็นตัวนี้อีกนะลองให้หมดนะทุกคน ไม่ได้นะตัวนี้นะ อืมลอยครับ ลอยมาก เดี๋ยวเราลงไปหาร้านอื่นกันว่า ได้หนึ่งทัวร์นะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน คนเลือกกันเต็มแล้ว อืม <laughs> กิ๊กกุมาก เป็นไงบ้าง ใบละสิบบาทนะครับ เอง เดี๋ยวลองหาใบถูกใจกว่านี้นะ ตลกจัง เดินกันไปร้านอื่นอีก คือมาตำซื้อให้พ่อค้าวิบมันภาษาใต้คือมาตำซื้อให้พ่อค้าวิบมัน <laughs> ตำหยิบตำหยิบมั่วๆนี่แต่ว่าคือไม่ซื้อ มันเป็นกลยุทธ์ของเราไอ้แกล้งเขาไอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนอาหารแล้วนะครับทุกคน ตลาดยรรยงคือไม่ใช่แค่พวกของมือสองนะครับ พวกของกินก็ยังมีนะดู ใครที่อยากจะมาคือครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อของใช้ของ ไปกวากแล้วก็ยังหาของกินได้อีกด้วยนะครับ อืมลูกชิ้น มะนาว
เราไปท่านลุงแวะที่แวะที่ดีให้อ่ะ
ลูกชิ้นทอดนะครับ
เรื่องใช้แต่ว่า
ขนมตังทองฮะ เออ น่าอร่อยนะ
เออหรือว่าบ้าน
ชิ้นละสิบห้าบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคือโป๊ะ เอ่อคือโป๊ะปัตตานีดีกว่า
อร่อยอร่อย
<laughs> ปูหมด มาจากปัตตานีเลยเหรอครับ
ของปัตตานีเหรอ
อ๋อ สนใจไหมทุกคนใครที่สนใจก็ลอง มาอุดหนุนกันได้นะครับอยู่ใกล้กับเซเว่นตลาดยรรยงค์เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราขอไปซื้อขนมตังทองก่อนนะ ของพี่ก็ รอคิวก่อนนะ ไอ้มี ช็อกโกแลต
ครับ
ทั้งหมดมีกี่ไส้อ่ะพี่
มีช็อกโกแลตมีข้าวโพด มะพร้าวฝอยทองถั่วลูกเกด แต่นี่มันหมดแล้วมันมีเหลือไส้แค่นี้
ห้า ใช่นี่หมดแล้วก็เอาอย่าง
ใช่ครับไม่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 คือมัน สายแล้วมันแบบ ออกช้าแล้ว เอาใส่ถุง
อ่าอันนี้หนึ่งครับแล้วก็ช็อกโกแลต
ลองกินดู
ครับ จัดไปเลยนะครับขนมไฟทองขนมตังทองนะ คือขนมแปลกใหม่อีกแล้วนะครับที่ ปกติก็ไม่ใช่เห็นใช่ไหมใครเคยรู้จักบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมโกโปะปัตตานีด้วยนะครับ มากันได้ครับพ่อค้าน่ารักนะครับใจดีแน่นอนครับ อยู่ร้านใกล้เคียงกันเลยนะครับผมลองกินขนมแปลกก่อนนะครับวันนี้ ได้เลยครับขนมตังทองนะ แล้วก็ไปกันต่อนะน่าจะ รอยนะซื้อน้ำหวานนะเรานะ น้ำผลไม้สดนะครับเป็นน่าจะเป็นพวก มะนาว อันนี้ มะนาวเหรอครับ มะนาว
ใช่มะนาว
เนื้อต้มเป๊ะ เอา
อันนี้ส้มอันนี้ส้ม อันนี้น้ำส้มแล้วก็มันมีน้ำเอ่อน้ำผึ้งมะนาว ถ้ารวมกันก็ได้ถ้าไม่ถ้าแยกกันก็ได้
เอา เอาแปลกๆไหมทุกคน แปลกๆนะเออน้ำ ผสมดีกว่านะเออมาปึ้งมะนาวผสมก็ได้ครับ
ผสมน้ำส้มมะนาว
ส้ม เออใช่ครับ น้ำส้มมะนาวเคยเคยกินบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะทุกคน <laughs> ร้านนี้ตั้งอยู่ที่นี่ตลอดทุก
ใช่สามวัน
การทุกเสาร์เลยนะครับ เออใครที่อยากจะได้อยากจะลองชิมเมนูของร้านน้ำเขานะครับลอง มาลองกันได้นะครับที่ตลาดยรรยงค์นะครับ คือช่วงนี้คอมเริ่มแห้งนะครับเลยก็ต้องบำรุงสายคอตัวเอง <laughs> ครับ
บอกกาเซ่เอาโชว์หน่อย
นี่ครับ มะพึ่งอ๋อน้ำผึ้งมะนาวส้มนะครับผสมกันนะ ใครที่อยากก็มากันได้นะครับของร้านคะจ๊ะนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปกันที่อื่นต่อนะทุกคน ไปครับ
กี่บาทคะหมอ
อืม อร่อยได้กินน้ำผึ้งธรรมชาติเลยนะบอกได้คำเดียว อร่อย ค่อยมาวันอื่นอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากจะมาที่ตลาดยรรยงค์ก็มากันได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย